สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกทุกท่านค่ะ วันนี้ก็ไปเอาไผ่เงินนะคะ มาให้เด็กๆกินค่ะ น้องบุญชูก็ลองชิมนะคะ เนี่ยก็กินทีละใบสองใบอยู่ค่ะ เนี่ย เด็กๆทุกกรงนะคะ ก็ได้กินไผ่เงินกันค่ะ วันนี้ค่ะ <laughs> ดูทำหน้าทำตานะคะ วันนี้ก็เอาน้องบุญชูไปเล่นกับพี่ๆที่กรงกลางนะคะ กับพี่บุญส่งนะคะ
จ๊ะเอ๋ ใครใส่เสื้อหล่อ บุญส่งเหรอ บุญหนุน อุ้ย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  บุญชู บุญชู มาเล่นกับพี่เหรอ บุญชูมาเล่นกับพี่ครับ อย่าทำพี่ อย่าทำพี่ลูก อย่าทำพี่นะ พี่บุญส่ง พี่บุญส่งมานี่มา พี่บุญส่งมานี่มา ทางนี้ลูก พี่บุญส่งมานี่มา ใส่เสื้อหล่อเลยนะ บุญส่งนะ ใส่เสื้อหล่อเลยนะ ไม่หยอก หยอกเบาๆบุญส่ง หยอกเบาๆบุญชู หยอกพี่เบาๆบุญชู หยอกพี่เบาๆนะ น่ะ นั่นเก่งจังเลย บุญชู บุญชูครับ ไม่เอาบุญชู ได้ยินแม่ไหม ได้ยินแม่ไหม ฮะ บุญชูได้ยินแม่ไหมลูก บุญชูได้ยินแม่ไหม ไม่ทำพี่นะ เล่นกับพี่ดีๆนะลูกนะ ไม่กวนพี่ น่ะ น่ะ บุญชูครับ ไม่กวนพี่นะลูกนะ ไม่กวนพี่นะลูกนะ หยอกเบาๆนะลูกนะ บุญชูหยอกพี่เบาๆ เดี๋ยวแม่เอามาอยู่กับพี่นะลูกนะ จะได้มีพี่นะ จะได้ชินนะลูกนะ นะ พี่บุญส่ง บุญส่ง บุญส่งอย่าทำน้อง เอา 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 หยอกกัน หยอกกันแล้ว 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 บุญหนู บุญชู บุญชูอย่าทำพี่ลูก บุญชูครับ ไม่ทำพี่นะ เห็นไหมพี่บุญส่งน่ะ อุ๊ย พี่บุญส่งไม่หยอกนะ ไม่เล่นเป็นเพื่อนนะ นะลูกเนาะ พี่บุญชูครับ บุญชู บุญชูมาเล่นนะลูกนะ ไม่เอานะลูกนะ เนี่ยไงคะ เอามาไว้ในกรงกับพี่บุญส่งกับพี่บุญหนุนนะคะ พี่บุญหนุนเอ้ย ใส่เสื้อหล่อตีลังกาทำอะไรน่ะลูก ใส่เสื้อหล่อตีลังกาเลยนะเรานะ เนี่ยนะลูกนะ ไม่ไปนะ ไม่ไปนะ จ๊ะอี บุญชูครับ บุญชูครับ โอ้โห ดูท่าค่ะ ดูท่านักเลงค่ะ นั่น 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 บุญส่งไป บุญส่งลงมาถ้างั้นนะลูกมา ดูพี่ ดูบุญชู บุญชูอ่ะ บุญชูอ่ะ ฮะ เก่งนะเราบุญชู มาทางนี้มาลูกมาบุญชูมา น่าจะเข้ากับเพื่อนกับพี่ได้ไหม น่าจะเข้ากับพี่ได้ไหม บุญส่งไม่กวนน้องนะลูกนะ บุญส่งไม่ทำน้อง แต่บุญชูแหละบุญชูแหละ บุญชูแหละโอ้ตายตายตาย <laughs> บุญนนท์ก็มาเกาะแกะค่ะมานี่ลูกมามานี่มา มานี่มา โอเคนะคะ อุ้ยระวังระวังลูกระวัง เอากล้องแม่หลุดกล้องแม่หลุด โอเคนะคะ เดี๋ยวดูเด็กๆก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนค่ะ เดี๋ยวลูกเดี๋ยว โอ้ตายตายตาย โอ้บุญชูบุญชูบุญชูเดี๋ยว